เทศบาลนครพิษณุโลกขอเชิญชวนเที่ยวงานประเพณีสงกรานต์จังหวัดพิษณุโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มจากวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เชิญชวนร่วมสรงน้ำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ณ บริเวณพระวิหารพระอัฏฐารส วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เชิญชวนร่วมทำบุญตักบาตรและร่วมปล่อยพันธุ์ปลาเนื่องในวันสงกรานต์ ณ บริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม เมษายน ขอเชิญชวนร่วมชมขบวนอัญเชิญพระพุทธชินราชจำลอง และขบวนแห่นางสงกรานต์ของเทศบาลนครพิษณุโลก สภาวัฒนธรรมเทศบาลนครพิษณุโลก เครือข่ายชุมชนเทศบาลนครพิษณุโลก และหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน และในขณะเดียวกันเวลา สิบเก้านาฬิการ่วมพิธีเปิดประเพณีสงกรานต์จังหวัดพิษณุโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนร่วมให้กำลังใจการประกวดนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวทีสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติ นอกจากนั้นขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเล่นน้ำณถนนเล่นน้ำสงกรานต์วิถีไทยสองแควในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลนครพิษณุโลก และชมการแสดงน้ำพุลีลาบริเวณวงเวียนสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลก มาเที่ยวงานสงกรานต์ที่จังหวัดพิษณุโลกกันนะคะ